ทุกคนครับและนี่ก็คือแผ่นสร้างควันอุ้ย
ดูควันดิ โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนครับบังเอิญผมไปกดเล่นๆแล้วไปเจอสิ่งดีๆที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นเขาเรียกว่าสิ่งแบบแปลกๆใหม่ๆอ่ะที่เราแบบเฮ้ยมันมีด้วยเหรอนั่นก็คือแผ่นสร้างควันทุกคนมันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลยดูดิแล้วมันจะสร้างควันได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะแกะให้ดูก่อนนะก่อนจะไปทำเนี่ยเราต้องออกไปข้างนอกทุกคนครับอันนี้มันต้องใช้ไฟแล้วก็อันตรายทุกคนครับต้องบอกว่าอันตรายอยู่ส่วนหนึ่งเลยผมเนี่ยเคยได้ลองทดลองเล่นแล้วนะลวกมือ <laughs> คือผมมันเล่นไม่เป็นไงตอนแรกที่ผมเอามานะทุกคนนี่เป็นแผ่นอย่างนี้ทุกคน ไม่มีอะไรเลยมีแต่กระดาษสีน้ำตาลเหมือนกระดาษทรายที่มันเป็นทรายละเอียดอย่างเงี้ย ข้างในข้างหลังก็เป็นแบบกระดาษธรรมดาซึ่งวิธีการเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะแต่ผมเนี่ยได้แปลมาแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยมันต้องใช้เหรียญทุกคนครับแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยมาวางเอาไว้แล้วก็ตัดรูปให้มันเป็นทรงเหรียญให้มันเป็นทรงเท่าเหรียญเลยแล้วหลังจากนั้นก็เอาไปจุดกับไฟจุ๊บแล้วมันก็จะละลายเราก็จะเอามาใช้เป็นควันได้แล้วทุกคน ประมาณนี้จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะย้ายสถานที่ก่อนทุกคนผมไม่สามารถจุดในห้องนี้ได้ถ้าเกิดเราจุดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมได้คำเดียวว่าไม่ไหวเหม็นแล้วมันก็อยู่ในห้องจุดกันดีกว่าทุกคนครับไป มาครับเริ่มต้นวิธีการทำนี่วิธีการทำก็คือทำอย่างนี้นะเราจะเอาอันนี้แทนเหรียญเราก็จะตั้งตรงนี้ลงไปอย่างนี้ นี่แล้วเราก็จะทำการจุดทุกคนครับจุดทั้งแผ่นเลยนะ จะให้ดูว่าควันมันจะออกมาแบบไหนนะ นี่ดูนะจุดละ ไปแล้ว เห็นไหมทุกคนควันมันจะวิ่งแบบอ้าวเฮ้ย นี่มันวิ่งอยู่วิ่งอยู่เห็นปะกลิ่นเหม็นมากทุกคนกลิ่นมันจะแรงๆหน่อย ผมก็เลยทำข้างนอกดีกว่าเพราะข้างในมันจะอันตราย นี่ กลิ่นโคตรแรงอ่ะ ร้อนไหม อุ้ยร้อนอุ้ยร้อนโอ้ยตายอุ้ยร้อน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  เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้โคตรร้อนเลยเมื่อกี้ นี่ผมไปเผามาแล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นคราบดำๆแบบว่าดำๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยแต่นี่มันคือแผ่นใหญ่ไงทุกคนต้องบอกไว้ก่อนว่าอันเนี้ยต้องระวังเป็นอย่างสูงนะอย่างเยอะเลยเพราะว่าพอเวลาเราเผาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเศษที่มันเป็นแบบเศษขี้เถ้าที่มันยังติดไฟอยู่อ่ะ พอเวลาเราเอามาเล่นน่ะมันพอเราปัดปุ๊บแบบปุ๊บมันไหม้เป็นไฟเลยนะ ให้ดูนะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสาธิตให้ดูนี่พอเวลาเราปาดมาปุ๊บใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ กล้องเห็นปะ เอ้ย ดูดูดู มันก็จะหายไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะมายากลปะเสกเหรียญหายอันตรายอยู่ระดับหนึ่งนะทุกคนครับที่ใครจะเล่นนะเพราะผมโดนมาแล้ว นิ้วนี้กับนิ้วนี้พองเลยคือปัดๆอยู่เงี้ยแบบปัดๆอยู่เงี้ย แล้วไฟมันติดอ่ะเฮ้ในกล้องเห็นเปล่าไม่รู้แต่ผมกำลังดูอยู่เนี่ยอุ้ย โอ้ โคตรเฟี้ยวทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปลองเสกควันให้ดูนะเดี๋ยวดูว่าหลานจะตกใจหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างกัน นี่เลยนะเดี๋ยวผมจะปาดใส่นิ้วเต็มๆเลยนะทุกคนครับ นี่ดูเต็มนิ้วเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบไปปาดให้หลานดูดีกว่า น่าสนุกทุกคนครับน่าสนุกด้วยดูดิ ดูควันดิโอ้โห นี่เดี๋ยวจะเสกควันให้ดูนะดูนะ 1 2 3
โอ้ยมายากล
รู้ เธอเห็นควันเธอไม่ชอบควันเธอเคยโดนควัน
จริงอ่ะ
ควันแล้วว่า
เท่ไหมเท่ไหม เท่ไหมดูดิดูนิ้วติดควันเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ งงว่ะนี่ดูนิ้วติดควันอ่ะ โอ้งงดิทำเป็นไหม
เอาควันออก ไปเก็บควันให้ดูดิ
ฮะ ไหนเก็บควันปุ๊บไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นไหมมีแต่นิ้วอย่างเดียวเลยเสกควัน ดูดิเสกให้ดูทีนะดูนะ
อยากเข้าใกล้แต่ร้อน
ไม่ร้อนจับได้เลยวื้อ
ถ้ามีอย่างนั้นเตออยากทำได้อะ
จะเล่นใช่ไหมนี่ก็คือทำอย่างนี้เดี๋ยวทำให้ดูนี่พอเวลาเราปาดใช่ไหมอันนี้ปาดนิ้วลงไปปุ๊บมันจะมีดำๆขึ้นมา
ต้องไปกล้าจับร้อนมา
ไม่ร้อนไม่มีความร้อนเลยเอาไปสักนิดนึงเดี๋ยวทำให้นะนี่นะเอานิ้วมา เอานิ้วมานะนิ้วมานะ เอาปาดดิทำดิขยี้ดิ อุ้ยเท่ไหมเท่ไหม นี่ทำเยอะๆก็ได้เหมือนกัน นี่อย่างนี้เลยนี่2 นิ้ว ลองจับลองทำดูสิ นี่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห Amazing จัง
มันเต็มมือเลยป่ะ
โอ้มายากล
โอ้ โชว์นิ้วนี่นี่
สองข้างเลยแล้ว
ไหนลองทำดิ
ขอ
ขยี้ไปเลย
น่าน่าน่า
ทำไม
โอ
น่าน่า
มัน
้
โอ้
ไหนโชว์มายากลโชว์มายากลหนึ่ง
ยอดสุดยอด
ดีดนิ้ว ดีดนิ้วควันมา
เข้าเล็บไหมเนี่ย
เข้าไปแล้วอ่ะ โอ้มาแล้วทุกคนครับงงดีงงดีทำได้ไงงง <laughs> นี่นะทุกคนใครจะไปลองซื้อก็ได้นะเอามาเล่นแบบว่าโชว์ให้หลานดูสมมติเราแบบอยากมีมายากลเท่ๆให้หลานดูไงเราก็เหน็บเหรียญมาอย่างนี้นี่นะไม่มีเหรียญนะทุกคนครับไม่มีเหรียญเลยนี่ไม่มีเหรียญเลยเดี๋ยวผมจะเสกเหรียญออกมานะ1 2 3 แล้วก็ติดควันตรงนี้แล้วก็ทำการสะบัดปึ๊บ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 เสกเหรียญออกมาอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยทุกคนโอ้โหแค่นี้ก็เท่แล้วอะตอนนั้นอะมันกำลังแบบร้อนๆเลยคือเผาเสร็จปุ๊บแล้วผมเอามาเล่นอะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเอามาตากไว้สักพักหนึ่งจ้าทุกคนเอามาตากไว้ก่อนนะแต่เล่นยังไงก็จะไม่ร้อนแหละแต่ถ้าเกิดเราเอาไปเล่นเลยเดี๋ยวนั้นอะโอ้ดีนะทุกคนใกล้ๆมันมีน้ำผมก็เอาน้ำจุ่ม มือแบบพองอะ พองนิ้วชี้นิ้วกลางกับนิ้วโป้งพองเลยถ้าเกิดเด็กๆใครเล่นนะก็ต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยสำหรับนี่อันนี้คือยี่ห้อมันไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย Made in China อันตรายก็ลองระวังเพราะมันก็มีกลิ่นที่เหมือนพลุผมเดานะว่ามันอาจจะเป็นเขม่าของดินปืนแบบว่าคราบน้ำมันของดินปืนไงแล้วก็เอามาใช้เนี่ยให้มันมีควันก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ตามได้หลายคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม